คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของปู่ร่มโพธิ์นะคะ แล้วก็เลขขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ เลขสูตรก็หลุดนะคะ แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์เข้าเต็มเต็ม ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ท่านผู้ชม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูได้ติดตามนะคะ ก็คงจะรู้ว่าเลขขันน้ำมนต์เข้าเต็มเต็มนะคะ แล้วก็ถ้าใครเสี่ยงโชคตามก็คงจะโชคดีไปกับปู่ร่มโพธิ์นะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ เพราะว่าปู่ก็ทำเลขขันน้ำมนต์ไว้แล้วนะคะ แล้วก็ส่งมาให้แอดดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้แอดก็พร้อมที่จะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่าเลขขันน้ำมนต์กับเลขสูตรจะเข้าอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวแอดก็จะโทรหาปู่นะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับปู่นะคะ แอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปู่พร้อมกันเลยค่ะค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เจริญพร
เจ้าค่ะหลวงพ่อ โอ้ยแอดต้องขอโทษหลวงพ่อด้วยนะคะ ที่รับรับไม่ได้รับสายค่ะหลวงพ่อ เพราะว่าแอดมัวแต่เข้าป่าเก็บเห็ดอยู่ค่ะหลวงพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจ้าค่ะโอ้ยทางนี้เห็ดกำลังขึ้นค่ะหลวงพ่อขึ้นเยอะมากค่ะ แล้วก็เก็บสนุกมากค่ะ
ได้เยอะไหมล่ะ
ก็วันนี้รวมแล้วได้เจ็ดกิโลค่ะหลวงพ่อ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ
โอ้ นี่ไปหรอกจุ่มๆมาเนาะ
ค่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้คนคนเข้าป่าเยอะมากค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูค่ะ
เออน่าจะน่าจะถ่ายลงให้ดูนะ
ก็คนไปเยอะค่ะหลวงพ่อกลัวว่าเก็บไม่ทันเขาค่ะหลวงพ่อ ถ้ามัวแต่ถ่ายคลิปทีนี้ไม่ทันเขาแหละหลวงพ่อ
เอา เออเอาวันหลังก็ได้เนาะ
ค่ะเพราะว่าไอ้คลิปเก็บเก็บเห็ดนะแอดถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วค่ะหลวงพ่อยังไม่ได้ดูบอก
ยังเลย
โอ้ยแอดลงไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะวันก่อนวันก่อนแอดก็ไปเก็บค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะเข้าไปดู
ค่ะแต่ว่าวันนี้ได้เยอะกว่าวันก่อนอีกค่ะแล้วก็ดอกใหญ่ๆเท่ากำปั้นมือเลยค่ะหลวงพ่อ
อืม
ตูมใหญ่ๆไข่ไข่ก็เท่าไข่เป็ดเลยค่ะหลวงพ่อ
คงจะอร่อยนะ
สนุกมากเลยค่ะหลวงพ่อช่วงหน้าเห็ดค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะเพราะว่าไอ้ฝนตกก็เลยไปกรีดยางไม่ได้ค่ะหลวงพ่อตอนนี้ก็ ตกเพิ่งเพิ่งหยุดค่ะ
ก็เลยเข้าก็เลยเข้าป่าเห็ดเนาะ
ค่ะก็เลยเข้าป่าเห็ดค่ะ
เออ
พอ
ดีแล้วดีแล้ว
ค่ะพอได้ค่าขนมลูกไปโรงเรียนค่ะหลวงพ่อ
จ้าจ้า
<laughs> ค่ะ ก็งวดที่ผ่านมาเลขของหลวงพ่อก็เข้าขันน้ำมนต์เนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
เลขสูตรก็เข้าเลขหลักตัวเดียวเลขศูนย์ค่ะหลวงพ่อ
ใช่มีหลักตัวเดียววันนี้ก็จะลง ด้วยกันเลยนะ
ค่ะก็ได้ค่ะหลวงพ่อเนาะ
แต่ก็จะเอา เอาเอาน้ำมนต์ก่อน
ค่ะ เลขขันน้ำมนต์เนาะหลวงพ่อเนาะ
เขียนหาเลขขันน้ำมนต์
ค่ะเลขขันน้ำมนต์งวดก่อนก็เข้าขันน้ำมนต์เนาะหลวงพ่อเนาะ
เข้า
โอ้ยละอองเสียดายมากเลยค่ะหลวงพ่อเลขขันน้ำมนต์
เจ็ดก็เข้า หมดวันนี้ก็จัดเลยนะ
ค่ะค่ะหลวงพ่องวดนี้เห็นเม็ดเดียวค่ะ โอ้ยเอา เลขขันน้ำมนต์เขียนผิด
อ่า
โอ้ยมือเนาะ
อีกแล้ว
เดี๋ยวนะ <laughs> สงสัยตื่นเต้นกับเห็ดเลยเขียนตัวเลขผิด เลขขันน้ำมนต์
เออไปเห็ด ใจ
เลขขันน้ำมนต์
จิตใจไปอยู่เห็ดเลยนะ
สงสัยค่ะหลวงพ่อเลขขันน้ำมนต์เขียนตัวหนังสือผิดเลยทีนี้ ค่ะโอ้ยสนุกค่ะหลวงพ่อเรื่องเก็บเห็ดแอดชอบค่ะ ค่ะหลวงพ่อเห็นเป็นตัวไหนคะเลขขันน้ำมนต์คะ
ใช่เตรียม ก็ตีให้ศูนย์ หกสองนะ
สามตัวศูนย์หกสองเนาะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ สองตัวก็หกสอง
สองตัวก็คือหกสองเนาะ
ใช่
ค่ะหลวงพ่อ
อ่าแล้วก็กันคือ หกเก้านะ
กันคือหกเก้าเนาะ
อ่า กันมีสองตัวนะ
ค่ะ
คือศูนย์สอง
ศูนย์สองด้วยเนาะ
ใช่เดี๋ยว เอฟ ซี จะตีเป็นตัวไหนก็ ตีได้เลย
แต่แต่ตัวเน้นคือศูนย์หกสองกับหกสองใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อค่ะค่ะ แต่ว่าอู้สองหกหกสองชัดมากเนาะหลวงพ่อเนาะ อันนี้คือตัวกันตัวกัน
ชัดดีไหม
ชัดมากค่ะ เดี๋ยวแอดก็ให้ เอฟ ซี ดูด้วยค่ะ
โชว์เลยนะ
ค่ะโชว์ในคลิปเลยค่ะหลวงพ่อเลขขันน้ำมนต์เนาะจะให้เอฟ
ใช่
ซี ช่วยตีไปด้วยกันเนาะหลวงพ่อ
จะชัดเลย ใช่ให้ เอฟ ซี กับตีด้วย
ค่ะค่ะ
จะตีเหมือนหลวงพ่อตีหรือเปล่า
อุ้ย ก็ยังไม่รู้แล้วแต่ เอฟ ซี เขาจะมองเห็นเนาะหลวงพ่อเนาะ
ก็ ใช่ก็ความชอบของหลวงพ่อกับตีได้แค่นั้นเนาะ
ค่ะแต่แต่ในสายตาแอดก็สองหกหกสองเหมือนหลวงพ่อนั่นแหละค่ะแต่แอดเห็นสองตัวค่ะแต่ว่าไอ้วงกลมนั้นก็เหมือนคล้ายๆศูนย์นั่นแหละเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
อืม
เพราะว่ามันมันมันหมุนขึ้นข้างซ้ายก็มันก็ เหมือนกับเลขหกนั่นแหละ
ค่ะหลวงพ่อ
เพื่อกลับหัวมันก็ต้องเป็นเก้าใช่ไหม
ค่ะ
อ่านั่นแหละมีสองตัวตัวนี้
โอ้ ยชัดมากเลยค่ะหลวงพ่อชัดเหมือนงวดที่ผ่านมาเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่จะก็จะก็จะชัดไปเรื่อยๆ
เอ ค่ะ งวดที่ผ่านมาแอดว่าเอ๊ห้าศูนย์ถ้าไม่ห้าศูนย์ก็คือเก้าศูนย์ค่ะหลวงพ่อ ไอ้งวดที่ค่ะงวดที่ผ่านมาแอดก็เขียนห้าศูนย์กับเก้าศูนย์ไว้ใต้หมอนเสี่ยงดูนะคะหลวงพ่อ
ใช่
ทีนี้ทีนี้แอดก็ฝันว่ามีมีคนเอาเสื้อผ้ามาให้เยอะแยะเลยค่ะหลวงพ่อ
โอ้ฟันดีอ่ะ
ค่ะทีนี้พอพอวันซื้อวันหวยออกทีนี้แอดไปซื้อ จดจดไว้ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าทีนี้เขาว่าห้าศูนย์อันแอดก็ขีดทิ้งไปเลยค่ะหลวงพ่อ <laughs> ก็เลยไม่โชคดีค่ะหลวงพ่อ
พอเขาว่า อ๋อพอเขาว่าอั้นก็ให้ขี้ทิ้งเลย
อันขีดทิ้งเลยไม่เอาเพราะว่าถ้าอันแล้วไม่เอาจะเอาเก้าศูนย์เก้าศูนย์ไม่อั้นค่ะ
โอ้นั่นแหละ
ค่ะแอดก็เลยเน้นเก้าศูนย์เลยค่ะ
ก็เลยอันก็เอาไว้เก้าบาทสิบบาทก็ได้
โอ้เสียดายเนาะหลวงพ่อ
กันไง เออ
งวดเดี๋ยวงวดนี้ถ้าอันก็จะซื้อนั่นแหละหลวงพ่อหกสองสองหกค่ะ
ถ้าอัน ถ้าอันก็ซื้อไปเลยการได้บาทห้าสิบนะ ถ้าบาทสามสิบนี่มันก็มันต้องซื้อก็ได้
อัน อันจ่ายครึ่งค่ะหลวงพ่อสามสิบนั่นแหละไม่ไม่ถึงห้าสิบค่ะ
จุด อ๋อ
ค่ะจ่ายครึ่งค่ะ
มันเลยมันไม่ มันเลยมันเลยน้อยเนาะ
ได้น้อยแอดก็เลยไม่ค่อยชอบค่ะหลวงพ่อ
ถ้าห้าสิบนี่พออยู่ตัวได้
ค่ะ ไปเน้นแต่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่แหละหลวงพ่อแอดซื้อแล้วซื้อซื้อแล้วซื้อค่ะ <laughs> ก็เลยไม่โชคดีสักบาทเลยค่ะหลวงพ่อทีนี้ก็ติดหนี้ค่าค่าหวยค่ะ
ติดนี่แล้วสิ
<laughs> ไม่เป็นไรเอาใหม่นะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ใช่
งวดนี้เอาใหม่ค่ะ
ถ้ารัฐบาล รัฐบาลไม่ไม่หยุดออกก็จะปล่อยอยู่เรื่อยๆแหละ
ค่ะค่ะโอ้ยชัดจริงๆค่ะหลวงพ่อแอดก็ ในชอบเลขขันน้ำมนต์นั่นแหละงวดนี้ก็ชอบค่ะหลวงพ่อ
เข้ามาสามงวดเลยนะ
ค่ะโอ้เข้าเข้าสามงวดแล้วอ๋อ
แต่ไม่ชัดเหมือนกับงวดที่ห้าศูนย์
อืม
ห้าเจ็ดเออสิบเจ็ดเนี่ยเข้าแต่ว่ามันบังอ่ะบัง ท่านให้บังครูบาอาจารย์ให้บัง
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ก็เลยขอแบบชัดๆเลย
อ๋อ อุ้ยสาธุขอให้เข้าเนาะ
ก็จะให้เป็นชัดๆมาเลย เออขอมาชัดๆนี่คือศูนย์ห้านี่ก็ชัด
ค่ะ
เออ ทีแล้วมาขอชัดๆเลยสองงวดนี่งวดนี้งวดที่สองเนี่ย
อ๋อค่ะ
ท่านก็เขียนให้โตเดียวโตเดียวมาเลย แต่ก็อยู่กับบุญวาสนาดีนะ
ใช่ค่ะอยู่กับบุญกับดวงวาสนาค่ะหลวงพ่อ ใครไม่มีบุญวาสนาซื้อยังไงก็ซื้อไม่ถูกค่ะหลวงพ่อ
ไม่ชอบไงไม่ชอบเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
สิ่งที่ไม่ชอบคือมาก่อนไม่ชอบ
ใช่ตัว
อะไร
ตัวไหนที่ชอบมันมันไม่มาเนาะหลวงพ่อเนาะตัวไหนไม่ชอบมันมาค่ะ
เออ ใช่
อืมแปลกเนาะ ค่ะหลวงพ่อ ก็ขอให้เข้าปังๆนะคะสำหรับเลขขันน้ำมนต์นะคะหลวงพ่อ
อ่าก็อยู่ที่ การดูเหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
ขอให้ฟังๆกันแล้วกัน
ค่ะ
แล้วก็เอาเขียนแล้วหรือยัง จะให้เลขคำนวณด้วย
ค่ะ เลขสูตรเลยค่ะหลวงพ่อตามด้วยเลขสูตรเลยค่ะ
อ่าเลขสูตรก็ เลขตั้งหลัก
เลขหลักเนาะ
เจ็ดกับแปด
เลขหลักคือเจ็ดกับแปด
สองกับสาม
สองกับสาม
เอาสี่ไว้ตรงกลาง
สี่ไว้ตรงกลาง ค่ะ
เอาตรงนี้เลยเนาะ
ค่ะเน้นๆเลยค่ะหลวงพ่อ
สี่สอง
สี่สอง
สี่เจ็ด
สี่สอง สี่เจ็ด
แล้วก็ ห้าเก้า
ห้าเก้า ห้าเก้า
ห้าสี่
ห้าเก้าไม่มีอยู่ในเลขหลักเลยค่ะหลวงพ่อ
อยู่คนละชุดแต่มาใส่กันตัวเด่น
อ๋อเป็นหลายสูตรเนาะเอามารวมกันเนาะ
ใช่เอามารวมกันเลย
ค่ะ ห้าเก้าเสร็จห้าสี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ห้าเก้าเสร็จห้าสี่ค่ะ สี่ชุดนะคะหลวงพ่อ
ใช่ห้ามีสี่ชุด
ค่ะค่ะ
มันจะน้อยมันจะน้อยสิบนะ ก็จะลง
ค่ะ
โค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งก็จะเหลือ ไม่เหลือมาก
โค้งสุดท้ายก็จะมาสรุปแล้วก็เลขความฝันเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะ เน้นตัวไหนบ้างคะหลวงพ่อ
เอ่อเน้นตัวไหนเน้นตัวเก้า ห้าไอห้าเก้า
เน้นห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้ากับ สี่สอง
เน้นห้าเก้ากับสี่สองค่ะ
เน้นสองตัว
งวดที่ผ่านมาก็ซื้อไว้เยอะเหมือนกันค่ะสี่สองสองสี่ค่ะ
อ่า
ก็ไม่แน่อาจจะมางวดนี้เนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะหลวงพ่อ
มั่นใจเหมือนเดิม
อ๋อ มั่นใจเหมือนเดิมเนาะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลวงพ่อบอกเบอร์โทรหลวงพ่อมา ด้วยค่ะเดี๋ยวเผื่อว่า เอฟ ซี เขาอยากจะโทรหาอยากจะร่วมบุญประมาณนี้ค่ะหลวงพ่อ เบอร์โทรหลวงพ่อ
อะไรนะ
เบอร์โทรของหลวงพ่อค่ะ
เอาเบอร์โทรขอช่วงเข้าพรรษาของงดไว้ก่อน
อ๋องดก่อนบ่หลวงพ่อ
เออแต่แต่ก็อาจจะไปไม่ไม่เป็นส่วนตัวเท่าไหร่
อ๋อค่ะค่ะก็ได้ค่ะแล้วแต่หลวงพ่อค่ะ
ขอให้อยู่กับ เอฟ ซี
อืม
ถ้ามีอะไรก็โทรเข้าหาที่ลองอย่างเดียว
อ๋อเจ้าค่ะหลวงพ่อเนาะ ค่ะ
ออกพรรษาก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะหลวงพ่อ ก็ให้หลวงพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะในงวดนี้เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ขออวยพรให้ เอฟ ซี เด้อให้สุขภาพแข็งแรง
เจ้าค่ะ
เจ็บอย่าไข้อย่าป่วย
ค่ะ
ดูแลสุขภาพให้ดี โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ วันนี้ก็ดู พิจารณาให้ดี
เจ้าค่ะ
มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะ
ค่ะหลวงพ่อ
ฟังฟังกันแล้วกันวันนี้
ค่ะสาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ ค่ะวันนี้แอดก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆเจ้าค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับชมรับฟังนะเจ้าค่ะงวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นสูตรหรือว่าเลขขันน้ำมนต์ของหลวงพ่อนะคะก็ขอให้เข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะเจ้าค่ะ
จ้า
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ